เสียงอ่านจากหนังสือรวมพระธรรมเทศนา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำ โอวาทสุดท้าย ไม่ประมาทเป็นตัวไม่ตาย วันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย บัดนี้ท่านทั้งหลายที่พร้อมใจกันมา น้อมถึงพระอาจารย์ซึ่งกระทำการกิริยา จวนจะตาย แต่ว่าไม่ตายฟื้นขึ้นได้ รอดมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ เมื่อรอดมากระทั่งถึงบัดนี้แล้ว ท่านทั้งหลายก็มีความดีใจ พระอาจารย์เรารอดจากความตายมาแล้ว เห็นจะไม่ถึงความตายแล้วคราวนี้ ก็พร้อมใจพากันนำจตุปัจจัยไทยธรรมมาสักการะบูชา ถวายเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านั้น ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วอุทิศส่วนกุศลที่ตนอุทิศให้นั้น ให้แก่ครูบาอาจารย์ ให้ทรงอายุยืนสิ้นกาลนาน ให้ได้รับความสุขพิเศษไพศาล ให้พระอาจารย์ปราศจากความทุกข์ อาจารย์ก็ได้ยอมรับถ้อยคำของท่านทั้งหลาย มีชีวิตเป็นมาสิ้นกาลนาน และทุกอันหนึ่งอันใดเกิดขึ้น อาจารย์ก็สงบระงับทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นไป ก็ได้รอดมาเป็นลำดับ นับว่าเป็นบุญของท่านทั้งหลายอุทิศให้ บุญของท่านทั้งหลายอุทิศให้นี้เป็นบุญพิเศษไพศาล ยากที่จะนับจะประมาณ ที่น้อมใจให้กับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ยินดี ท่านทั้งหลายมีใจยินดีพร้อมกัน ให้บุญกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ชื่นบาน เพราะน้ำใสใจจริงของท่านทั้งหลายตลอดไป ได้อุทิศส่วนกุศลนั้นถึงครูบาอาจารย์ น้อมถึงครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็เป็นมาขึ้นโดยลำดับลำดับ นับว่าห่างจากความตาย ไกลจากความตายไป ก็ดีอกดีใจ ว่าชีวิตนั้นรอดตายมาแล้ว พ้นตายมาแล้ว หลุดจากความตายมาแล้วก็ดีใจ ว่าชีวิตนั้นรอดจากความตาย พ้นจากความตาย หลุดจากความตาย มาอยู่กับมนุษย์อย่างพิเศษไพศาล ได้รับความสุขเบิกบานจากการบำรุงของท่านทายก ทายิกาทั้งหลาย ทายกทายิกาทั้งหลายก็อิ่มอกอิ่มใจ ว่าใจของเราได้อุทิศถึงครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ได้ชื่นแช่มแจ่มใส เป็นมาโดยลำดับ นับว่ากุศลของเรายิ่งใหญ่ในครั้งนี้ อุทิศถึงเท่านั้นเป็นมาอย่างพิเศษไพศาล น่าเบิกบานใจให้ได้สมเจตนา ส่วนครูบาอาจารย์ก็เบิกบาน รับพรของท่านทั้งหลายอย่างชื่นแช่มแจ่มใส ตื่นอกตื่นใจ เพราะได้รับพรของท่าน ได้รับความสุขอย่างชนิดนี้ ไม่ได้เคยได้รับเพราะท่านอุทิศให้เท่านี้ ยังไม่เคยได้รับอนุโมทนาจากใคร ก็ได้รอดปรากฏมาอย่างนี้ วันนี้ได้รับอนุโมทนาจากทายกทายิกาทั้งหลาย ได้อุทิศส่วนกุศลให้ และส่งให้ความเบิกบานใจ พ้นจากความตายสมเจตนา ชีวิตของพระอาจารย์ก็รุ่งโรจน์โชตนาการ มาจนกระทั่งบัดนี้ บัดนี้เมื่อมาถึงแค่นี้ เมื่อได้รับความชื่นแช่มแจ่มใสเบิกบานเช่นนี้แล้ว ได้รับความเบิกบานใจ ก็ดีอกดีใจ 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 ก็ดีอกดีใจแล้ว อานิสังสผลก็เกิดกับครูบาอาจารย์ต่อไปอีก ฝ่ายพระเจ้าแผ่นดิน ฝ่ายเถรานุเถระก็ไม่ได้นั่งนิ่งอยู่ ถ้านั่งนิ่งอยู่เฉยๆ นอนนิ่งอยู่เฉยๆ ใจก็ยังนึกถึง อุตส่าห์เลื่อนสัญญาบัตรให้ เป็นต่อขึ้นไปอีก ได้ต่อไป เพราะได้รับอนุโมทนา เพราะเหตุว่าบุญกุศลของท่านทั้งหลายได้อุทิศให้ ชื่นแช่มแจ่มใส ส่งอานิสงส์ให้เบิกบานสำราญใจ ยิ่งใหญ่ไพศาลขึ้นไป ก็นับว่าบุญของท่านทั้งหลายได้อุทิศให้ เมื่อบุญของท่านทั้งหลายได้อุทิศให้ ได้รับผลดังนี้แล้ว นับต่อไปในภายหน้า ครูบาอาจารย์ก็มีใจยินดีปรีดา คิดถึงถ้อยคำของท่านทั้งหลาย ได้อุทิศถึงครูบาอาจารย์ที่ใกล้จะตายไม่ตาย นี่เป็นที่สมเจตนา เพราะได้รับพรของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็ได้ช่วยกันส่งเสริมให้เบิกบานสำราญใจ ให้ได้รับความเบิกบานสำราญใจสมเจตนาของท่าน สมความประพันธ์ของนักปราชญ์ว่า ชีเว ชีวิตเป็นอยู่ ย่อมได้รับความสุข ชีวิตเป็นอยู่ย่อมได้รับความสุข สุขมีอยู่ก็ มีทุกข์เจือกันเป็นคู่ เป็นคู่กัน สุขกับทุกข์สองอันนี้ไม่พรากจากกัน ถ้าเคลื่อนจากสุขแล้วทุกข์ก็เป็นหน้าที่ เมื่อเคลื่อนจากทุกข์แล้วสุขก็เป็นหน้าที่ เมื่อเข้าถึงที่สุขเต็มที่แล้ว ตัวก็ได้รับตามหน้าที่ไป ถึงคราวตายก็ตาย ถึงคราวเป็นก็เป็นอีกต่อไป ต้องเป็นอย่างนี้อยู่เป็นธรรมดา อย่าเลินเล่อ อย่าเผลอตัว อย่าประมาท ถ้าว่าประมาทเลินเล่อเผลอตัวแล้ว ความตายจะมาถึงเมื่อไรก็ไม่รู้ ต้องไม่ประมาทจึงจะใช้ได้ ความไม่ประมาทนั้นเป็นตัวสำคัญ เป็นตัวไม่เผลอ เป็นตัวไม่ตาย เพราะความประมาทนั้นเป็นตัวสำคัญ เป็นตัวเผลอ เป็นตัวตาย นี่เพราะเป็นอยู่ดังนี้ ครูบาอาจารย์ก็ไม่ประมาท อุตส่าห์กระวีกระวาด สะสางความเป็นอยู่นี่ ในความเป็นอยู่นี่เรื่อย เพราะว่าไม่ประมาทในความพลั้งเผลอต่อความตาย เพราะว่าความตายนั้นมีอยู่ทุกขณะทุกอัตตา จริงอย่างนั้นด้วยไม่ต้องสงสัย ลงชื่อเสียก่อนก็ได้ ว่าเกิดมาแล้วต้องตายแน่ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง นี่ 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 ความจริง ลงหนังสือได้เขียนได้ไม่ต้องสงสัย ถ้าว่าลงหนังสือไม่ได้ เขียนไม่ได้ล่ะ เมื่อมีตัวมาเช่นนี้แล้ว ก็นับว่าความเป็นอยู่ของมนุษย์ฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ ตั้งเป็นตั้งตายไว้ เมื่อตั้งตายแล้ว ถึงตายมันก็ออกตาย เมื่อตั้งเป็นแล้ว ถึงเป็นมันก็ออกเป็น เมื่อไม่ตายอย่างหนึ่งอย่างใดแล้ว มันก็เป็นอยู่ เหมือนอย่างกับฝ่ายนักปราชญ์ตั้งไว้ ไม่ตายตลอด ไอ้ที่จะไม่ตายได้ เพราะอาศัยฆ่า ไอ้ตายเสียให้หมด เหลือแต่ไอ้เป็นอย่างเดียว ไอ้เป็นอย่างเดียว เมื่อไอ้ตายตายเสียแล้ว เป็นอย่างเดียวก็มีแต่งอกงามเรื่อย ไม่มีตายกัน เกิดแล้วไม่มีตายกัน มีแต่เป็นฝ่ายเดียวทีเดียว และไอ้เป็นฝ่ายเดียวนี่แหละที่เราต้องการนัก อยากได้นัก อยากได้ประสบนัก อยากพบนัก อยากจะเข้าถึงนัก เมื่อเข้าถึงความไม่ตายแล้ว เราจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หาน้อยไม่ เราจะต้องการอย่างหนึ่งอย่างใดก็สมเจตนาหมด ต้องปรากฏแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท ไม่ประมาทนั่นแหละเป็นตัวสำคัญนะ เป็นตัวสำเร็จนะ เพราะประมาทเป็นตัวตาย ไม่ประมาทเป็นตัวไม่ตาย ตามที่มุ่งหมายให้โอวาทมา เพียงเท่านี้พอสมควรแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงจำไว้เป็นตำรับตำรา ตรึงไว้กับใจของตน อย่าเผลอ เวลาจะนอนอยู่นึกเสมอ เวลาตื่นก็นึกเสมอ ว่าความตายกับความไม่ตายนี้เป็นคู่กัน ไม่ช่วยกันได้ จะช่วยกันได้เพราะอาศัยความตายมันตายไปแล้ว ความเป็นเหลือแต่ความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่มีฝ่ายเดียว ก็มีเป็นอยู่ฝ่ายเดียว นี่เป็นตัวสำคัญนะ มีอยู่ในโลกแท้ๆแต่ว่าเอามาใช้กันไม่ได้ เอามาใช้เข้าแล้วเกิดเรื่องทีเดียว เกิดเรื่อง ถ้าเขาเอามาใช้เราก็เกิดเรื่อง นี่เวลานี้เกิดเรื่องแล้ว เรื่องความตาย เกิดเรื่องแล้ว เรื่องเราจะไม่เอาตายมันก็จะตาย เราก็จะให้เป็นอยู่ นี่แหละเขายักเยื้องอย่างนั้น ต่อเนื่องกันอยู่ เห็นตัวกันหวุดหวิดเชียว เห็นตัวหวุดหวิด แล้วก็จับหวุดหวิดหวุดหวิดไป ไอ้ฝ่ายหนีก็หนีหวุดหวิดหวุดหวิดไป ไอ้ฝ่ายสู้ก็สู้หวุดหวิดหวุดหวิดไป ไอ้นี่แหละ เป็นตายละ เอาแน่ละทุกท่านด้วยกันต้องกระทบอย่างนี้หมดทุกคนนะ ต้องสนใจไม่ต้องฟั่นเฟือนไปไหนละ ต้องสนใจทีเดียว อ้าว เท่านั้นนะ หลวงพ่อแสดงในงานวันคล้ายวันเกิดครบรอบปีที่เจ็ดสิบห้า วันแรมหกข้ามเดือนสิบเอ็ด ตรงกับวันที่สิบห้าตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อย